การที่ท่านได้ออกไปปฏิบัติราชการชายแดน หรืออีกนัยหนึ่ง ออกไปต่อสู้กับศัตรู เพื่อป้องกัน รักษาผืนแผ่นดินไทย และเอกราชอธิปไตยของชาติมาแล้วนั้น นอกจากจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่แท้จริง และสำคัญที่สุดของทหารแล้ว ยังเป็นวีรกรรมอันเป็นเกียรติ ควรแก่การยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่งด้วย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ กรมผสมที่สี่ จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรม หก ค่ำเดือน สาม ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องวันทหารผ่านศึก ท่านผู้ฟังคะ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี ได้รับการประกาศให้เป็นวันทหารผ่านศึก เป็นวันที่คนไทยทุกคนจะได้มีโอกาสแสดงความระลึกถึงเกียรติภูมิของนักรบกล้าหาญ ตลอดจนเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี และวีรกรรมของเหล่าทหารหาญที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินไทย ในโอกาสนี้ รายการสยามานุสติขอร่วมสดุดีวันทหารผ่านศึก ด้วยการนำเสนอประวัติความเป็นมาของวันทหารผ่านศึก เหล่าทหารผ่านศึก ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รักของพวกเรากันค่ะ ย้อนไปในอดีต หลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดปรากฏการณ์เมื่อทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรบ ถูกปลดปล่อยอย่างกระทันหัน ทำให้เกิดความเดือดร้อนในการครองชีพโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิต หรือทหารที่พิการทุพพลภาพ ดังนั้นเพื่อหาทางช่วยเหลือทหารผ่านศึกเหล่านี้ รัฐบาลไทยในสมัยนั้น ซึ่งมีพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี จึงได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหม เป็นผู้พิจารณาดำเนินการช่วยเหลือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาหาทางช่วยเหลือทหารกองหนุน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบแปด ต่อมาจึงจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น เพื่อให้เป็นหน่วยงานถาวร ทำหน้าที่ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกโดยตรง โดยได้มีการร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นวันสถาปนาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และเป็นวันทหารผ่านศึกนับแต่นั้นมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ องค์การทหารผ่านศึกได้ปรับเปลี่ยนฐานะมาเป็นองค์การเพื่อการกุศลของรัฐ และเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ซึ่งภารกิจหลักขององค์การทหารผ่านศึกได้แก่การให้การสงเคราะห์แก่ทหารที่ผ่านการปฏิบัติการรบ และครอบครัวของทหารที่ปฏิบัติการรบ ซึ่งแบ่งออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ การสงเคราะห์ทางด้านสวัสดิการ เป็นการให้การสงเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไป ที่อยู่อาศัย การศึกษา ตลอดจนให้ความช่วยเหลือด้านอวัยวะเทียม การสงเคราะห์ทางด้านอาชีพ โดยการฝึกอบรมและการฝึกอาชีพ ให้ความช่วยเหลือในทางด้านการทำงาน จัดหางานให้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การสงเคราะห์ด้านนิคมเกษตรกรรม จัดสรรที่ทำกินในด้านเกษตรกรรมให้ และให้ความช่วยเหลือทางด้านเครื่องมือและวิชาการ การสงเคราะห์ด้านกองทุน โดยการจัดหาเงินทุนให้สมาชิกขององค์การทหารผ่านศึก ได้กู้ยืมไปประกอบอาชีพ การสงเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาล ให้แก่สมาชิกโดยไม่คิดมูลค่า และให้มีการส่งเสริมสิทธิของทหารผ่านศึก โดยการขอสิทธิพิเศษในด้านต่างๆ ให้แก่ทหารผ่านศึก เช่น การขอลดค่าโดยสารเป็นต้น ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี จึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารผ่านศึก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจำหน่ายดอกป๊อปปี้ เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือทหารผ่านศึก ซึ่งในทางสากลแล้ว ดอกป๊อปปี้ สื่อความหมายถึงทหารผ่านศึก ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รัก และเตือนใจให้ระลึกถึงเลือดสีแดงของผู้เสียสละ ฉะนั้นเพื่อระลึกถึงเกียรติภูมิของนักรบกล้าหาญ จึงได้กำหนดให้ดอกป๊อปปี้ เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทย และเป็นสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึก เช่นเดียวกับในต่างประเทศ ท่านผู้ฟังคะ กอรมน ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ช่วยอุดหนุน ซื้อดอกป๊อปปี้ ของมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อนำรายได้สมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึก โดยจะมีอาสาสมัครหลากหลายสาขาอาชีพ รวมน้ำใจ เชิญชวนให้กลัดดอกป๊อปปี้สีแดง บนปกหรือกระเป๋าเสื้อ นับเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราทั้งหลายจะได้ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัว ตลอดจนรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของเหล่าทหารหาญที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินไทยและมีอธิปไตยมีชาติบ้านเมืองให้ได้อยู่อาศัยดังเช่นทุกวันนี้ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำวันที่สามกุมภาพันธ์เป็นวันที่สามสิบสี่ของปีหรือเป็นวันที่สามสิบห้าในปีอธิกสุรทินตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียนเมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีกสามร้อยสามสิบเอ็ดวันในปีนั้น วันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันสามสิบ บาโตโลมิว ดิแอสนักเดินเรือชาวโปรตุเกสแล่นเรือรอบแหลมกู๊ดโฮปทางใต้สุดของทวีปแอฟริกาสำเร็จเป็นครั้งแรก วันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้ายุคเมจิเริ่มต้นขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อมกุฎราชกุมารมุตสึฮิโตะขึ้นครองบัลลังก์ วันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้า ยานอวกาศลูน่าไนน์ของโซเวียตเป็นยานอวกาศลำแรกที่ลงจอดบนดวงจันทร์สำเร็จและสามารถส่งภาพถ่ายพื้นผิวดวงจันทร์กลับมายังโลก พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสักอย่างพี่นรง ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ